สวัสดีค่ะ ท่านข่าวเด่นอัปเดตข่าวดีกับ PEA News กับดิฉันปาจารี สวนสินพงค์ค่ะ คณะผู้บริหารจากกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงาน และสื่อมวลชนได้เข้าเยี่ยมชมการบริหารจัดการ และการดำเนินงานปรับปรุงอาคารปฏิบัติการ ศูนย์ฝึกปฏิบัติการไฟฟ้าแรงสูง การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐมให้เป็นอาคารที่ใช้พลังงานสุทธิเป็นศูนย์ หรือว่า Net Zero Energy Building จนได้รับรางวัลเวที Thailand Energy Award 2023 และรางวัลชนะเลิศ ASEAN Energy Award 2023 ด้านอนุรักษ์พลังงาน ประเภทอาคารที่ใช้พลังงานสุทธิเป็นศูนย์ค่ะ นายพนุมาตร ลิ้มสุวรรณรองผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคให้การต้อนรับนายโสพลมณีโชติรองอธิบดีกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงาน กระทรวงพลังงาน คณะผู้บริหารพพ.และสื่อมวลชน ที่ศึกษาต้นแบบความสำเร็จอาคารอนุรักษ์พลังงาน ศูนย์ฝึกปฏิบัติการไฟฟ้าแรงสูง การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม สำหรับอาคารปฏิบัติการศูนย์ฝึกปฏิบัติการไฟฟ้าแรงสูง การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอนครชัยศรีเป็นต้นแบบอาคารในการใช้พลังงานทดแทน เพื่อเพิ่มสัดส่วนการใช้พลังงานสะอาด และลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์หรือมุ่งไปสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอน carbon neutral 100% ในปีค.ศ. 2050 หรือปีพ.ศ. 2593 นำไปสู่การขยายผลอาคารสำนักงานทั่วประเทศ และเป็นแหล่งเรียนรู้กับพนักงานในองค์กรให้มีส่วนร่วมในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้พลังงานอย่างคุ้มค่า และเกิดการอนุรักษ์พลังงานอย่างยั่งยืน หน่วยงานต่างๆ สามารถนำไปประยุกต์และต่อยอดพัฒนาอาคารของตนเอง การพัฒนาอาคารศูนย์ฝึกปฏิบัติการไฟฟ้าแรงสูง การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ให้เป็นอาคารที่ใช้พลังงานสุทธิเป็นศูนย์ทำให้ PEA ได้รับรางวัลดีเด่นด้านอนุรักษ์พลังงาน ประเภทอาคารที่ใช้พลังงานเป็นศูนย์ Zero Energy Building จากการประกวด Thailand Energy Awards ประจำปี 2566 และรางวัลชนะเลิศ รางวัล ASEAN Best Practice for Energy Efficient Buildings ประเภทอาคารที่ใช้พลังงานสุทธิเป็นศูนย์ Net Zero Energy Building จากการประกวด ASEAN Energy Award 2023 ทั้งนี้การดำเนินงานปรับปรุงอาคารดังกล่าวสอดรับกับนโยบายของนายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ในการเป็นต้นแบบให้สถานที่ราชการ และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น มุ่งเน้นการใช้พลังงานสะอาด ลดการใช้พลังงานไฟฟ้า นอกจากนี้กฟผ.ยังมีแผนงานที่จะขยายผลการดำเนินงานดังกล่าว ให้กับอาคารสำนักงานกฟผ.ทั่วประเทศ และยังเปิดโอกาสให้เป็นแหล่งเรียนรู้กับภาคประชาชนและหน่วยงานอื่นๆด้วยค่ะ อาคารปฏิบัติการศูนย์ฝึกปฏิบัติการไฟฟ้าแรงสูง การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมถือเป็นอาคารต้นแบบด้านอนุรักษ์พลังงานและการใช้พลังงานทดแทน สามารถลดค่าใช้จ่ายด้านพลังงาน ตอบสนองนโยบายภาครัฐ ซึ่งการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคและพนักงาน พร้อมจะมีส่วนร่วมในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการใช้พลังงานอย่างคุ้มค่า เพื่อให้ประเทศไทยบรรลุเป้าหมายการเป็นกลางทางคาร์บอนค่ะติดตามทุกความเคลื่อนไหวและอัปเดตข่าวดีได้ใหม่ทาง PEA News ค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันปาจารีสนสินพงศ์ขอขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ